สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาดูกิจกรรมที่มีเพิ่มมานะครับใน collab ของมหาเวทผนึกมารเนาะที่เห็นกันคร่าวๆเนี่ยก็จะมีสี่กิจกรรมด้วยกันนะครับเดี๋ยวเรามาไล่กันนะว่าแต่ละกิจกรรมเนี่ยมีรายละเอียดยังไงบ้างนะครับเริ่มต้นกันที่กิจกรรมแรกนะครับแจกเรียวเมนซุคุนะ monster ห้าดาวแท้นั่นเองนะครับก็จะมีระยะเวลาอยู่ทั้งสิ้นหกสิบเอ็ดวันเนอะก็เป็นตัวละครห้าดาวแสงมืดนะครับในส่วนความสามารถนะครับเท่าที่อ่านมาก็แอบรู้สึกเฉยๆนะแต่ว่าด้วยความที่เป็นตัว limited นะฮะถ้าเป็นไปได้ก็มารับรับกันเนอะวิธีการรับเนี่ยก็คือไปหานิ้วมือของเรียวเมนซุคุนะนะครับสิบชิ้นสำหรับนิ้วมือหาได้ยังไงนะครับก็นี่เลยนะเป็นรายการภารกิจ collab นั่นเองนะครับก็ต้องทำให้ได้ตามนี้เนาะอันดับแรกก็คือรับพลังไฟสีฟ้าตรงนี้มานะฮะรับได้ยังไงก็คิดว่าคงได้จากการฟาร์มนั่นแหละนะฮะนี่ฮะสามารถรับได้จากเนื้อหาต่างๆเลยเดินเจกิจกรรมก็มีแจกนะครับโรงเรียนใส่เวทอ่ะก็มีแจกแล้วก็ผู้ท้าชิง Arena Master ก็มีแจกในการเล่นด่านต่างๆก็มีแจกนะครับได้รับคริสตัลกับใช้คริสตัลก็มีแจกเช่นกันหลักการแล้วก็คือไปฟาร์มมานั่นแหละนะครับก็เดี๋ยวก็จะได้มาเรื่อยๆเนอะอ่ะอันที่สองชนะ Master X หนึ่งครั้ง Master X ก็อยู่ใน quest ตรงนี้เนาะนี่เอาชนะ Master นะครับอ่าก็จะมี Master X ให้เราสู้ตรงนี้นะครับก็น่าจะสู้ได้ง่ายๆนะมีสี่ตัวด้วยกันนะครับไหนดูซิเราบรรดาอ่ามหาเวทผนึกมารนะครับเจอทีม auto ผมจะเกิดอะไรขึ้นนะฮะ <laughs> โอ้โห <laughs> ทำไมมันเป็นอย่างนั้นล่ะเพ่อ่ะพอทำ quest เสร็จก็จะถือว่าเคลียร์แล้วนะครับก็ได้มาเลยแบบ auto เนาะ summon collab เฉพาะกิจก็ต้องไป summon แล้วก็รับนะครับมีการเคลียร์บอสลาสชื่อเคลียร์ dungeon collab ระดับ normal ระดับ hard นะครับเคลียร์ภารกิจคุณใสนะครับหนึ่งครั้งสองครั้งสามครั้งก็ถือว่าทำไม่ยากเลยเนาะแป๊บๆก็จะได้มาแล้วนะครับสำหรับเรียวเมนซุคุนะหลังจากที่ได้มานะฮะก็จะเป็นการปลดล็อก quest ถัดไปนะภารกิจที่เคลียร์นะครับเคลียร์ได้ก็จะมาได้รับของข้างล่างนั่นเองเนาะเก็บให้ครบสิบหกภารกิจก็จะได้รับครบทุกอันเลยเนาะอีโมจงอีโมจิสุดน่ารักนะครับก็อย่าลืมไปทำกันเนาะแล้วก็อันที่สิบแปดได้มหาเวทผนึกมารด้วยนะฮะเออก็ถือว่าเป็นภารกิจที่ทำเรื่อยๆครับเดี๋ยวมันก็ได้มาเองเนาะไม่ได้ยากเท่าไหร่นะครับสำหรับกิจกรรมตรงนี้นะครับอ่ะต่อไปกิจกรรมร้านผู้ใช้คุณใสฉลอง collab นะฮะก็จะเป็นแต้มเดียวกันกับภารกิจที่แล้วนะฮะก็ต้องเลือกใช้กันเนาะ drop ได้จากเนื้อหาในเกมนะก็คงจะเป็นแหล่งหลักนั่นแหละที่เราจะไปฟาร์มหามาเนอะอ่ะส่วนที่เหลือก็เหมือนเดิมนะครับอ๋อก็คือสะสมให้ได้ครบตามที่กำหนดครับมันก็จะปลดล็อกร้านเนาะอ่ะเริ่มต้นจะเป็นร้านของคุกิซาคิโนบาระนะฮะแล้วก็ หนึ่งพันห้าร้อย จะเป็นร้านของฟูชิงุโระนะฮะแล้วก็ระดับสามจะเป็นร้านของอิตาโดริเนาะส่วนระดับสี่จะเป็นร้านของโกโจ้ก็อ่ะร้านแรกนะฮะโอ้โหเต็มไปด้วยสกอร์นะฮะ <laughs> สุดจัดมากอ่ะต่อไปร้านของฟูชิงุโระก็จะเป็นเอ่อพวกตาตานานานะฮะอ่าแล้วก็ร้านของอิตาโดริก็จะเป็นเดวิมอนสองชิ้นเออก็น่าสนใจนะครับ แล้วก็ร้านของโกโจเซนเซก็จะเป็นอ่าหินลีนะครับแล้วก็คัมภีร์มหาเวทอ่าก็ถือว่าทำเรื่อยๆเดี๋ยวก็คงได้นั่นแหละนะครับส่วนนี้เป็นกิจกรรมที่สามนะครับก็ถือว่าน่าสนใจนะก็คือซื้อมาเนี่ยจะได้ตั๋วกำหนดเซตรูนในด่านนั้นๆนะครับก็ถือว่าดีเลยนะครับก็อย่าลืมมารับกันนะฮะคิดว่าก็น่าจะต้องค่อยๆรับเหมือนกิจกรรมที่ผ่านมานะฮะที่ว่าอยู่แค่หกวันอะไรอย่างนี้เนาะพวกนี้ก็ถ้าเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยก็จะสามารถแลกได้หมดอยู่แล้วนะครับก็ตามสไตล์ Summoners War เลยเนาะอันนี้ก็ทำทุกอย่างให้เสร็จก็จะมารับตรงนี้เพิ่มเติมได้นั่นเองนะครับไปกันต่อเลยนะครับกิจกรรมแลบวิจัยโอ้อันนี้ถือว่าเหมือนจะดีนะถ้าเกิดว่าเป็นเหมือนรอบที่แล้วนะฮะ ก็คือเขาจะให้เราอัพ skill ได้จนเต็มเลยครับนี่อัพเลเวล skill วิวัฒนาการหกดาวเพิ่มพลังเลเวลสี่สิบให้กับตัวละคร collab อ๋อนี่คือทำหกดาวให้เลยเหรอเนี่ยแต่หลักๆแล้วก็คืออัพเลเวล skill นี่แหละนะครับก็คือเราสามารถเลือกอัพ monster ที่เป็นกิจตัว collab ได้เลยนะครับแล้วหลังจากที่เราอัพจนเต็มเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนไปใส่ตัวอื่นได้นะครับถือว่าเป็นการแลบวิจัยนั่นเองเราสามารถโยกไปเล่นตัวอื่นได้ในช่วงเวลากิจกรรมเนาะคือเกมก็จะอัพ skill ให้เราจนเต็มเลยนั่นเองนะครับถ้าเกิดว่าเรากดมา เออก็ถือว่าค่อนข้างโอเคเลยแล้วหลังจากจบกิจกรรมนะครับตัวละครตัวสุดท้ายที่เรากดเลือกเนี่ยก็จะได้เลเวล skill จนเต็มไปเลยตลอดกาลนั่นเองนะครับถือว่าค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะฮะอ่ะก็จะมีแยกนะครับอันนี้เป็น monster ห้าดาวแท้แล้วด้านล่างเนี่ยจะเป็น monster สี่ดาวแท้เนาะอ่าอย่าพลาดนะครับกิจกรรมนี้นะฮะถือว่าเป็นการแจกเดวิมอนแบบมหาศาลเลยนะครับอ่ะต่อไปกิจกรรมสุดท้ายฮะกิจกรรมโบนัสคัมภีร์เวทมนต์อ่ะก็จะเป็นกิจกรรมที่ก็จะแจกนะครับ scroll ส้มทุกครั้งที่เราอ่า scroll สุ่ม scroll นั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ค่อนข้างคุ้มถ้าเกิดว่าคุณดอง scroll ไว้นะฮะก็อย่าลืมมาสุ่มกันก็จะได้รับโบนัสตรงนี้เพิ่มเติมไปด้วยเลยนั่นเองอ่ะสำหรับกิจกรรม collab สำหรับตอนนี้ก็มีอยู่สี่อย่างนี้เท่านั้นเนาะคิดว่าน่าจะมีเพิ่มเติมในอนาคตนะครับอ่าแล้วก็กิจกรรมเก่าๆก็ยังคงมีเหลืออยู่ด้วยนะครับอย่าลืมมากดรับกันนะฮะในส่วนของรอบที่แล้วเนี่ยผมลืมรับนะครับ <laughs> โอ้เสียดายมากเลยนะครับเป็นบทเรียนนะครับว่าเราอย่าพลาดนะครับกิจกรรมในหน้าต่างตรงนี้นะครับถือว่าแจกเยอะมากๆเลยอ่ะก่อนจากนะครับขอกดสักสิบทีนะครับเผื่อว่าจะดวงดีได้อะไรมากับเขาบ้างนะครับ สาม สี่ อ๋อสิบทีผ่าศูนย์ไปและเจอกันกลัวมาก